ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าเรื่องราวของฟุตบอลเต็มไปด้วยความน่าทึ่งและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจของแฟนบอลเต้นแรงขึ้นก็คือความสามารถในการสร้างสรรค์สถิติและแรงบันดาลใจที่ไม่มีที่สิ้นสุด และนี่คือเหตุผลที่ทุกสายตาจับจ้องไปที่การเดินทางของเป็ป กวาร์ดิโอล่าเมื่อเขาใกล้จะก้าวเข้าสู่จำนวนนัดที่ 1,000 ในฐานะผู้จัดการทีมฟุตบอลระดับโลกซึ่งจะเกิดขึ้นในเกมสำคัญระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้ แต่ปัญหาที่น่าทึ่งก็คือเรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถิติธรรมดาเท่านั้นเพราะมันสะท้อนถึงความหลงใหลและความทุ่มเทอย่างลึกซึ้งที่เป็ปมีต่อเกมฟุตบอลอย่างแท้จริง และนี่คือจุดที่หลายคนอาจยังไม่รู้ เซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ตำนานนักบริหารทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาแสดงความยินดีอย่างจริงใจต่อเป็ป กวาร์ดิโอล่าด้วยคำพูดที่เต็มไปด้วยความเคารพและชื่นชมเขาได้กล่าวในนามของสมาคมผู้จัดการทีมลีกอาชีพ LMA ว่า เป็ป ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับคุณเข้าสู่หอเกียรติของ LMA ในฐานะผู้บริหารทีมที่คุมสโมสรมาสุมครบ 1,000 นัด ซึ่งนี่คือการยกย่องความสำเร็จที่ไม่ธรรมดา แต่สิ่งที่น่าสนใจคือความรักและความหลงใหลในฟุตบอลที่เป็ปแสดงออกมาอย่างชัดเจนตลอดเส้นทางอาชีพของเขาซึ่งไม่เพียงแต่เป็นแรงผลักดันให้เขาก้าวสู่ความสำเร็จเท่านั้นแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างและวงการลูกหนังทั่วโลกการทำงานในระดับนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายและการก้าวผ่าน 999 นัดมามีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้ที่สามารถสร้างชื่อในประวัติศาสตร์ฟุตบอลได้อย่างเต็มเปี่ยม เป็ปไม่ได้เป็นแค่โค้ชธรรมดาเขาคือสุดยอดนักวางแผนและผู้สร้างสรรค์กลยุทธ์ที่ประสบความสำเร็จในหลายระดับไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์ลีกในประเทศต่างๆการผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมถึงการคว้าถ้วยรางวัลในลีกที่มีการแข่งขันสูงใน3ลีกของยุโรปซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถและความมุ่งมั่นของเขาอย่างแท้จริงแล้วคุณล่ะคิดว่าเป็ปจะสามารถสร้างสถิติและความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้ต่อไปได้อีกนานแค่ไหนหรือว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้อาจเป็นจุดสูงสุดของอาชีพแล้วมาร่วมกันแสดงความเห็น กันได้เลยครับ